ผม ทำไมรู้ว่าผมลองเล่นดูแล้ว <laughs> หัวเราะยิ่งกว่าผี เออ นั่นไง เช ปับโอ้โห ไม่มีอะไรเก็บเลย อุ้ย เฮ้ยอย่า เฮ้ยอะไรอะ เอากุญแจมา อะไรกุญแจเท่ากับหัวไอ้กูให้กูไปหาหัวเหรอ เอาแล้วกูไปหาหัวที่ไหนล่ะครับ ว้าว เดินตามกูมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวดิอย่าพึ่ง แล้วหัวมึงอยู่ไหนอ่ะเอ้า เดินตามกูมาไอ้แม่งโคตรร้อนเลยไอ้สัส ไอ้เหี้ยแม่งโคตรร้อนเลย เดินร้อนด้วยไอ้สัส เดินตามมา ไอ้สัสแล้วมึงอ้าว ไอ้เหี้ยไปไหนครับแม่ง มึงบ้าปะเนี่ยไอ้สัส โอ้โหมึงแม่งหลอนเลยไอ้เหี้ย โอ้โหมึงเอากูหลอนแล้ว ไอ้สัสกูหลอนจริง โอ้คือระหว่างหัวใจกับหัวเหรอ คือมึงเอาอะไรก็ได้ใช่ไหม เกมจิตวิทยาพ่อมึงดิไอ้สัส ไอ้เหี้ยเอากุญแจมาให้กูดิอุ้ยมึงเอามา ไอ้เหี้ยโอ้โหมึงเอาอีกแล้วเหรอ ไอ้สัตว์แล้ว มึงคืออะไรเนี่ยครับ กูสั่นสู้แล้วสั่นสู้แล้วไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงเคลียร์กูดิ โอ้โหมึงทำอย่างนี้กูสองรอบนี่กูยืนขึ้นเลยไม่ไหวแล้วไอ้สัส